สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง GAPSTRACT อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Dev Diary ตัวที่ สามสิบสอง ของเกม Victoria ภาค สาม นะครับผมหัวข้อในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล่าอาณานิคมหรือว่า colonization นั่นเองนะครับ colonization เนี่ยในความหมายของเกม Victoria สาม นะครับหมายถึงการที่เราไปตั้ง colonial state หรือว่าตัวเมือง colonial เมืองอาณานิคม ในบริเวณที่ควบคุมโดยชาติหรือประเทศที่เป็น decentralized หรือเป็นประเทศที่ไม่ได้มีสถาบันรวมศูนย์ เป็นประเทศที่มีการปกครองแบบกระจายอำนาจอยู่นั่นเองนะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นรูปเทคโนโลยีที่ชื่อว่า colonization นะครับผมสัญลักษณ์ของมันเนี่ยก็คือเป็นหมวก pith helmet นะ หมวก pith helmet เนี่ยเป็นหมวกที่ใช้ในกองกำลังอังกฤษ ในช่วงสงคราม Anglo-Sikh War นะครับที่อังกฤษไปรบกับอาณาจักรซิกนะครับผม โดยเป็นหมวกที่ใช้ออกรบสำหรับทหารเวลาเขาไปต่อสู้ในบริเวณที่เป็นป่าดิบชื้นนะป่าร้อนป่าเขตเมืองร้อนนั่นเองนะครับหมวกนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการล่าอาณานิคมในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ไปด้วยเช่นเดียวกันนะการจะตั้งอาณานิคมได้เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือเราจำเป็นจะต้อง research เทคโนโลยี colonization คืออันนี้แหละ เป็นเทคโนโลยี tier หนึ่งที่มหาอำนาจต่างๆในเกมสามารถที่จะ research ได้ตอนเริ่มเกมมานะครับการปลดล็อกเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการล่าอาณานิคมได้ รวมถึงการตั้งสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งอาณานิคมต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นตัวกำหนดว่าเราสามารถที่จะสร้างอาณานิคมได้รวดเร็วแค่ไหนนั่นเองนะครับผมเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในช่วงเกม Victoria สามเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่เรียกว่า Scramble of Africa ก็คือการล่าอาณานิคมในทวีปแอฟริกานั่นเองนะครับเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะที่มีการประชุมกันเกิดขึ้นของเหล่ามหาอำนาจในยุโรป เจ็ด หรือ แปด ชาตินี่แหละที่กรุงเบอร์ลินนะครับ Berlin Conference ตกลงกันที่จะแบ่งเค้กแบ่งทวีปแอฟริกาออกไปหาแต่ละมหาอำนาจต่างๆในยุโรปนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงทรัพยากรใหม่ต่างๆ ขั้นตอนในการล่าอาณานิคมในเกม Victoria สามครับ step แรกเลย ขั้นตอนแรกก็คือเราจำเป็นจะต้อง declare interest เป็นการบอกว่าเราเนี่ยสนใจ region นี้อยู่ต้องการที่จะมาตั้งอาณานิคมในบริเวณนี้นะครับพอเราทำอย่างนั้นเสร็จเนี่ย state อันใดอันหนึ่งใน region นั้นในบริเวณนั้นนะก็จะกลายเป็นอาณานิคมของเรานะเงื่อนไขก็คือในบริเวณนั้นนะจะต้องถูกควบคุมโดยชาติที่ยังเป็น decentralized อยู่นะครับหลังจากที่เราเลือก region นั้นแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกนะเมืองใดเมืองหนึ่งใน region นั้นนะก็จะเริ่มกลายเป็นอาณานิคมของเรานะครับผมแล้วมันก็จะไม่ได้เป็นทั้ง region ทันทีทันใดทันทีนะจะเริ่มต้นด้วยเมืองเล็กๆก่อนนะครับก็จะเปิดโอกาสให้มหาอำนาจอื่นๆที่อยากจะมาแย่งเมืองใน region นั้นนะเข้ามาประกาศ interest แล้วก็มาแย่งเมืองในอาณาเขตเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างเหล่ามหาอำนาจนะครับในการแย่งเมืองในบริเวณ region นั้น ชายแดนก็จะดูเละเทะหน่อยนะในช่วงแรกๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเมืองที่กลายเป็นอาณานิคมเขาจะเรียกว่า colonial states นะครับผม colonial state ที่ไปติดอยู่กับดินแดนของเราที่ไม่ได้เป็น non colonial state เนี่ยก็จะกลายเป็น unincorporated state ขึ้นมาทันทีนะครับก็คือเป็น state ที่ไม่ได้ผนวกรวมเข้ากับรัฐบาลเราโดยตรงนั่นเองนะครับ ถ้าหลักๆถ้าจำได้นะเราก็จะมี colonial state unincorporated state แล้วก็ incorporated state นะครับผม colonial state เนี่ยมันมีโบนัสพิเศษในการ migration เพื่อที่จะดึงดูดประชากรย้ายเข้ามาอยู่ในอาณานิคมนั้นนะซึ่งจะมีมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ากฎหมาย colonial law ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการสร้างอาณานิคมด้วยนะว่าเขามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน เนื่องจากว่า colonial state เนี่ยไม่ได้เป็น incorporate state นะครับ ฉะนั้นสถาบันต่างๆเนี่ยจะไม่มีผลหรือไม่มีเอฟเฟกกับใน colonial นั้นนะสถาบันการศึกษาสถาบันเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งชาตินะการบังคับใช้กฎหมายจากตำรวจอันนี้ก็จะไม่มีผลนะครับผมแล้วก็ประชากรที่อยู่ใน state นั้นนะในอาณานิคมนั้นนะก็จะไม่ถูกเก็บภาษีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่มีอำนาจทางการเมืองที่จะตัดสินอะไรในรัฐบาลกลางของเราได้นะจุดประสงค์หลักๆของการมี colony เนี่ยของการมีอาณานิคมนะครับผมเพื่อที่เราจะได้เข้าถึงทรัพยากรต่างๆทรัพยากรธรรมชาติต่างๆที่เมืองของเราหรือประเทศของเรายังไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นยางเอยในการผลิตยางรถยนต์หรือว่าจะเป็นสีย้อมผ้าพออาณานิคมของเราเนี่ยขยายใหญ่มากพอและกลายเป็น state ที่ใหญ่ที่สุดใน region นั้นแล้วเนี่ยอาณานิคมส่วนนั้นน่ะก็จะผนวกรวมเข้ากับตลาดของตลาดแห่งชาติของเรานะครับ national market ของเราเลย ก็ทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงทรัพยากรนั้นได้โดยตรงนะ อีกเหตุผลหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีอาณานิคมเนี่ยเพราะว่าสมมติถ้าเราเล่นเป็นยุโรปนะครับการแย่งชิงบริเวณในยุโรปเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้เงินเยอะนะ สงครามมันแพงขึ้นเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายมันแพงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่คุ้มเนะเราในฐานะชาติยุโรปเนี่ยก็ควรจะไปสหาโอกาสใหม่ๆในบริเวณอื่นนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกับชาติยุโรปด้วยกันเอง อีกเหตุผลนึงก็คือถ้าเราไม่ไปล่าอาณานิคมเนี่ยประเทศอื่นเขาก็ทำอยู่ดีนะเพื่อถ่วงดุลอำนาจเนี่ยเราก็ควรจะทำในสิ่งที่เพื่อนบ้านเราทำนะครับก่อนจะไปดูรูปข้างบนตรงนี้นะครับเรามาอ่านตรงนี้ก่อนดีกว่านะอัตราการเติบโตของประชากรในอาณานิคมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าในอาณานิคมนั้นน่ะมีประชากรอาศัยอยู่มากน้อยแค่ไหน ประกอบกับ modifier อื่นๆ เช่นเราใช้เงินลงทุนไปกับกิจการด้านการล่าอาณานิคมมากน้อยแค่ไหน รวมถึงสภาพอากาศภูมิอากาศภูมิประเทศของตัว state region นั้นด้วยนะครับผมยิ่งเรามีอาณานิคมมากเนี่ยอาณานิคมแต่ละอันน่ะก็จะโตน้อยลงนะเพราะว่าอัตราการเติบโตก็จะถูกกระจายและแบ่งไปตามอาณานิคมแต่ละอันที่เรามีนะครับแต่เราก็สามารถที่จะควบคุมได้นะครับว่าให้อาณานิคมไหนโต ให้อาณานิคมไหนหยุดโต หลังจากที่อาณานิคมใน state ของเราโตถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยายไปบริเวณเมืองต่อไปที่ชาติ decentralized นั้นครอบครองอยู่นะก็คือค่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจากรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้เป็น British Colony อาณานิคมใน British Gambia นะตอนนี้ครับผม progress หรือความคืบหน้าเนี่ยอยู่แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะแต่มันเพิ่มวันละ สองเปอร์เซ็นต์นะครับมาจากอะไร ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันมาจากรูปด้านล่างนี้นะครับเขาบอกว่าอังกฤษเนี่ย generate colonial growth อัตราการเติบโตของอาณานิคมอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับจากประชากร สิบหกจุดห้า ล้านที่เป็นประชากร incorporate population จากประชากรในอาณานิคมที่เขาอยู่นั่นเองนะครับไม่ใช่ประชากรของเออไม่ใช่ประชากรคนอังกฤษนะเขาก็วงเล็บไว้นะว่าทุกๆ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์จากประชากร หนึ่ง ล้านคนนะครับในตัวเลข หกจุดห้าเก้า เนี่ยจะถูกแบ่งระหว่างอาณานิคม หนึ่ง อัน ซึ่งอันเนี้ยผมว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เนี่ยเอาจริง คือถ้าผมมาดูรูปข้างบนอ่ะมันจะบอกว่า colonial growth เนี่ยตอนนี้ของอังกฤษอ่ะอยู่ที่ สามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สามจุดสองเก้า เนี่ยถ้าผมไปจิ้มเครื่องคิดเลขแล้วมันคือครึ่งหนึ่งของ หกจุดห้าเก้า พอดีเลยนะ แปลว่าตอนนี้ให้เดานะคืออังกฤษมีอาณานิคม สอง อันใช่ไหมแล้ว หกจุดห้าเก้า เนี่ยก็ถูกกระจายออกไป สอง อาณานิคมนะครับ British Gambia ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน สอง อาณานิคมนั้น ก็น่าจะได้ colonial growth ไปครึ่งหนึ่งก็คือ สามจุดสองเก้า นะ แต่นอกเหนือจากนี้มันยังมี limit set ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ บอกว่าอาณานิคมของอังกฤษเนี่ยโตได้มากสุด ต่อวันเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะก็เลยจาก สามจุดสองเก้า เนี่ยมันก็ limit อยู่ได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมเดาว่ามันก็คงจะมีเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเอ่ยอะไรเอ่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะก็ตามนี้เลยนะในย่อหน้านี้เขาก็ได้บอกว่าในช่วงต้นเกมนะครับการล่าอาณานิคมหรือการตั้งอาณานิคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากนะเพราะว่าเทคโนโลยีของยุโรปเนี่ยยังไม่ก้าวหน้าพอนะครับสภาพภูมิอากาศในแอฟริกาเนี่ยค่อนข้างทารุณนะไม่ว่าจะเป็นโรคมาลาเรียเอ่ยโรคต่างๆเอ่ยนะครับแต่พอเทคโนโลยีก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเนี่ยมีการวิจัยเรื่องวัคซีนวิจัยเรื่องยามากขึ้นการจัดตั้งอาณานิคมของชนชาติยุโรปก็จะทำได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมการตั้งอาณานิคมเนี่ยก็ใช่ว่าจะทำได้อย่างง่ายดายนะใช่ว่ายุโรปเข้ามาแล้วก็จะไม่มีแรงต่อต้านอะไรเลยนะครับชนเผ่าพื้นเมืองหรือว่าประเทศผู้คนที่อยู่ในประเทศ decentralized ในบริเวณนั้นนะก็สามารถที่จะลุกฮือขึ้นมาต่อต้านประเทศยุโรปได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของ diplomatic play นะครับ tension หรือความตึงเครียดเนี่ยมันจะค่อยๆบรรเทาลงเรื่อยๆนะแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเขาบอกว่าปัจจัยที่ส่งผลให้ tension น่ะมันเพิ่มขึ้นเนี่ยสุดท้ายมันก็จะ outweigh หรือว่าชนะ decay rate นั่นเองนะก็คือในระยะยาวเนี่ย tension มันจะค่อยๆสูงขึ้นแหละสุดท้ายเองความตึงเครียดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้าวันไหนก็ตามที่มหายุโรปมหาอำนาจยุโรปพวกนี้อ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าชนพื้นเมืองหรือว่าประชากรที่อาศัยอยู่ในแอฟริกาเขาจะลุกฮือขึ้นมาประกาศอิสรภาพได้นะชนพื้นเมืองเนี่ย จะต่อสู้กับลาวมหาอำนาจก็คงจะยากนะเพราะว่าเทคโนโลยีค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับ แต่มันก็จะมีปัจจัยบางอย่างที่ส่งผลให้เขาได้เปรียบได้นะอย่างแรกก็คือมหาอำนาจพวกนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องขนย้ายทรัพยากรหรือทหารเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาถ้าจะมาหยุดยั้งการก่อกบฏหรือการลุกฮือของประชาชนเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะกว่าจะส่งทรัพยากรต่างๆมาได้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะตัว decentralized nation เขาสามารถที่จะปกป้องบ้านตัวเองได้ง่ายกว่านั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราเล่นการทูตเป็นนะครับเนื่องจากมันเป็น diplomatic play เนอะ diplomatic play เนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้มหาอำนาจอื่นหรือผู้เล่นอื่นๆเข้ามาแทรกแซงเข้ามาร่วมวงสนทนาเช่นสมมุติว่าอังกฤษเนี่ยกำลังจะยึดอาณานิคมอันนึงอยู่ในบริเวณเวสต์แอฟริกานะครับหรือแอฟริกาตะวันตกเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนชนเผ่าพื้นเมืองบริเวณนั้นได้นะเพื่อหยุดยั้งไม่ให้อังกฤษเนี่ยมีอำนาจมากเกินไปในบริเวณแอฟริกาตะวันตกเป็นต้นนะครับชนเผ่าพื้นเมืองก็ควรจะเข้าร่วมกับฝรั่งเศสนะขอความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสอันนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปกฎหมายที่เราสามารถเลือกได้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งอาณานิคมนั่นเองนะจะเห็นว่ามันมีสามระดับด้วยกันนะครับ No colonial affair ก็คือไม่มีการล่าอาณานิคมในทั้งนั้นนะไม่มีหน่วยงานหรืออะไรที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งอาณานิคมนะครับมีอีกสองอันก็คือ colonial resettlement แล้วก็ colonial exploitation นั่นเองนะ colonial resettlement เนี่ยก็จะเป็นการสนับสนุนให้ผู้คนเนี่ย ย้ายเข้าไปอยู่ในอาณานิคม ส่วน colonial exploitation เนี่ยก็จะเป็นกฎหมายที่เพิ่มผลผลิตของอาณานิคมนั้น โดยแลกมากับ tension decay ที่น้อยลงก็คือประชากรพื้นเมืองที่อยู่ในนั้นอ่ะเขาก็จะไม่ชอบเรามากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึง standard of living ของประชากรอ่ะก็จะลดลดลงตามนะ เพราะว่าเราทำการขุดทรัพยากรแบบแบบไม่บันยับบันยังนั่นเองนะครับ ถ้าเรามาอ่านคำอธิบายข้างบนนะเขาก็จะบอกว่า กฎหมาย Colonial Resettlement คือตอนนี้เนี่ยเรามีกฎหมาย Colonial Resettlement อยู่นะ ก็คือเป็นกฎหมายจัดตั้งอาณานิคมธรรมดาทั่วไปนั่นเองนะครับ เห็นไหมโบนัสก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ migration attraction ก็คือคนเนี่ยเพิ่มการดึงดูดของคนไปอยู่ในอาณานิคมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ กฎหมายเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มจิงโกอิสก็คือกลุ่มรักชาตินะกลุ่มอนุรักษ์นิยม ก็จะเห็นไอคอนรูปนี้นะว่ากลุ่มนายพลกลุ่มทหารนะก็สนับสนุนนโยบายนี้นะครับในขณะเดียวกันกลุ่มอุตสาหกรรมก็สนับสนุนนโยบายนี้เช่นกันเพราะว่าเป็นการเปิดทางให้เหล่าเอกชน หรือว่าเหล่านายทุนเนี่ยเข้ามาทำรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยกลุ่มที่เป็นกลุ่มชาวบ้านเขาก็จะไม่ค่อยชอบนโยบายนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการย้ายอาชีพเกษตรกรไปหาอาณานิคมแทน เขาก็จะมีรายได้น้อยลงนั่นเองนะ เพราะว่ารัฐไปพึ่งพาผลผลิตทางเกษตรจากอาณานิคมแทนที่จะมาพึ่งพาเกษตรกรที่อยู่ในประเทศของเขานั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับในหน้าสุดท้ายนะ หลังจากที่เรา research เทคโนโลยีที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็ออกกฎหมายที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างอาณานิคมได้ในบริเวณที่ประเทศ Nation Decentralized เนี่ยครอบครองนั่นเองนะครับ ซึ่งอาณานิคมของเราจะค่อยๆ ขยายตัวช้าๆนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราในฐานะรัฐเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในกิจการอาณานิคมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าในบริเวณนั้นอ่ะมีประชากรเดิมดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ใน Incorporated State มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ในขณะที่อาณานิคมเราเติบโตมากยิ่งขึ้น tension หรือความตึงเครียดระหว่างชนพื้นเมืองแล้วก็ชาติ decentralized กับเราก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะนำไปสู่การ uprising ก่อจลาจลได้ แล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนบ้านเราในยุโรปเนี่ยเข้ามาแทรกแซงแล้วเข้ามายุ่งเกี่ยวพันกับการจัดตั้งอาณานิคมของเราก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมในสัปดาห์หน้าเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็จะมาพูดเกี่ยวกับ decentralized nation ในเกม Victoria ภาคสามนะครับว่าชาติ decentralized เนี่ยเขาจะมีกลไกหรือมีวิธีการเล่นแตกต่างกับชาติอื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมยังไงวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ